วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านลาการประชุม ดังนั้นทางคุณ
อืม
โสภณ ซารัมย์รองนายกก็นั่งหัวโต๊ะแทนนะคะ ผู้สื่อข่าวก็ได้ถามคุณโสภณก่อนที่จะมีการประชุมค่ะ กระแสข่าวเรื่องที่จะมีการทาบทามท่านเป็นประธานสภา
อ๋อ ใช่ๆๆครับ
สรุปว่ายังไงเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าคือตอนนี้ยังเร็วไปที่จะบอกนะคะ แต่คือพร้อมที่จะทำทุกบทบาทอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญรอการเลือกตั้งรอผลการเลือกตั้งออกมาก่อนนะคะ
อืม ครับ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ ช่วงเช้าก่อนที่จะมีการประชุมครม.วันนี้นะคะ ที่คุณโสภณ ซารัมย์รองนายกรัฐมนตรีต้องนั่งเป็นประธานการประชุม เพราะว่านายกติดภารกิจ คือผู้สื่อข่าวก็ไปถามถึงกระแสข่าวที่ระบุว่าอาจจะได้รับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร คุณโสภณบอกว่ากระแสข่าวก็คือกระแสค่ะ ยังไม่มีการทาบทาม ตอนนี้รอการรับรองอย่างเป็นทางการจากกกต.เราก็ทราบกันดีว่าตอนนี้มีปัญหาอยู่ ก็หวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยโดยเร็ว กระแสข่าวจะได้มาเร็วๆ
<chuckles>
ทีนี้ถามว่าแล้วมีความพร้อมในการรับตำแหน่งนี้ไหม คุณโสภณบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำอะไรเล่นไม่เป็น อยู่ในตำแหน่งไหนก็ทำมาแล้วเหมือนกับการเป็นสสในสมัยที่แล้วสองปี ไม่นึกว่าจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีมาทำเรื่องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ ตอนนั้นอยู่ตำแหน่งไหนก็ทำเต็มที่ และขอปฏิเสธว่าจะควบคุมการประชุมยังไง เพราะว่ายังไม่ได้เป็น ส่วนต้องรอให้กกต.รับรองก่อนถึงจะเริ่มคุยกันใช่ไหม คุณโสภณก็บอกอีกว่าตามกระบวนการเนี่ยก็ต้องรอให้ทางกกต.เขารับรองก่อน ต้องทำตามขั้นตอนค่ะ ส่วนนอกจากตำแหน่งประธานสภาแล้ว รองประธานสภาคนที่หนึ่งแล้วก็รองประธานสภาคนที่สองจะต้องเป็นคนจากพรรคภูมิใจไทยไหม
อืม
เรื่องนี้คุณโสภณบอกว่าเฉพาะตำแหน่งประธานสภาเนี่ยวันนี้ยังตอบไม่ได้เลย จะไปตอบอะไรสำหรับรองอีกสองคนตอบเองไม่ได้นะคะ
ครับ อืม
ส่วนถ้าเทียบงานฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติถามว่าอย่างไหนถนัดกว่า คุณโสภณบอกว่าไม่ได้อยากทำอะไร แต่ถ้าอยู่ที่ไหนก็จะทำให้ดีที่สุดตำแหน่งไม่ใช่อุปสรรคค่ะ
อยู่ที่ไหนก็ทำให้ดีที่สุด นะทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ ไอ้ตำแหน่งไม่ใช่อุปสรรค ไม่ใช่อุปสรรคว่า ทำดีไม่ได้นะครับเราทำดีที่สุดอยู่ตำแหน่งไหนก็ทำไปให้เป็นประโยชน์ให้คนเขา สรรเสริญนินทานินทา มันก็อยู่ที่การกระทำของเราถ้าเราทำดีคนก็สรรเสริญ
และช่วงท้ายของการให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวก็แซวนะคะว่าเนี่ยวันนี้ซ้อมเป็นประธานการประชุมครม.ไปก่อน
ครับ
คุณโสภณบอกว่าแหมเขาก็ให้รักษาการ
อืม
แต่ฟังอย่างนี้ก็พร้อมนะคะพร้อมรับตำแหน่ง
ครับ